แจ้งมาแล้วว่าพอมีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเนาะ ราคาช่างไม่ตี ขออนุญาตครับขออนุญาต
แอ๊ดเทวดานะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆร้อยอองร้อยอองลองมาเห็นกันเลยถอน ขอที่นั่นคุณบรรศรีสาราวิถีแอ๊ดเทวดาจงโชคดี3 2 1ไป
เห็นซ้ำกันนะครับ เห็นซ้ำกันนะครับที่รี่ได้นะครับโอ้สูงนะครับคุณนะ เห็นยอดน้อยๆนะครับ
แต่แรก
เขาถือว่าสูงนะครับบางนี้300ค่อยโพ300ค่อยโพนะครับ
เห็นซ้ำกันคือเก่า
320ค่อยโพนะครับบางนี้ ครับแต่ว่าสร้างไม่ได้เปิดนะครับราคา
บังแล้ว
สร้างไม่ได้เปิดราคานะครับ ที่รี่นะครับที่รี่ สูงนะครับ
รอเล่นผู้โชคที่หมานนะครับ รอเล่นผู้โชคที่หมานเด้อ
ตอนนี้ ฝนก็หยดนะ ฝนย่อยใส่เล่นนะครับ ตาละเยียวนะครับ
ทีมงานอบตเด้อไปดึงบั้งไฟขึ้นซอยกันเด้อ
ไฟล้านนะครับบางต่อไปเป็นไฟล้านเทพเวลาเลยนะครับ
ไปดึงบั้งไฟขึ้นซอยกันเด้อของนายก ของใหญ่ เอาขึ้นบ่ได้มันเป็นของใหญ่
ความอดทน ในการตามหา รอ
รอนะครับรอ
120ผ่านไป สัญญาณไม่กับพ่อสัญญาณไม่
ไปทางก่อนเมฆก่อนนี่ลม มันกลับทาง
มือกระหนาฝนกระย้อย
ลมมานี่ แต่ว่าควันไปพุ้น มันปั่นป่วนนะครับ ลม
150 ผ่านไป
ควันไปพี้ แต่ว่าตัวเทิงนี่ไปทางนี้นะครับ อากาศปั่นป่วนนะครับ ชุดคู่ประดับเพิ่นกำลัง นี่บั้งไฟล้านเพิ่นสิตั้งคู่ประดับนะครับ
แฮงขึ้น แฮงขึ้น เอาบาดเลย
นี่คือบรรยากาศนะครับ 250 ผ่านไปนะครับ นี่อัดคลิปอยู่นะครับ ท้องฟ้าก็เป็นยาง โอ้ ฟ้าเหลี่ยมทางพุ้นนะครับ ทางเสลภูมินะครับ ทางเสลภูมิ อัดคลิป ตอนนี้ 300 แล้วนะครับ แอ๊ดเทวดา ต้องไปเบิ่งว่าคันสอดทางพุ้นมันสิต่ำแฮงนะครับ
มันสิย้อนขึ้นมาบ่
ย้อน เทิงพุ้นย้อนนะครับ นะ เมฆมันย้อนมา เมฆย้อนมานี่ แต่ว่าลมล่างมานี่ มาทางพี้ บ่เห็น คันไปทางพุ้นน่ะบ่เห็นแท้ละ คันไปทางพุ้นมันเสียนะครับ บั้งปอกได้ไป ได้ปอกไดนาโมไปทางพุ้น บั้งปอกไปไกลเติบนะครับ ขึ้นสูง
ออกมา ออกมาซะ แอ๊ดเทวดาเอ้ย ออกมาซะ ไม่นำกันได้ถอน
คันไปทางนครป่ากุงบั้ง 430 นี่น่าจะแนมยากนะครับ
360 ผ่านไป
360 แล้วนะครับ
พี่น้องหา
เฮ้ย สี่แล้ว เฮ้ย แล้ว เฮ้ย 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 โอ้ ไฟมา 380 ผ่านไป
เออ สบายใจ เออ ไป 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 ขวาครับ โอ้ย ด้านขวาครับ รอตามลม ไปตามลม 400 ผ่านไป
400 ผ่านไป
เออ สบายใจ แน่นอน
สบายใจนะครับ แนมเห็น
ความเคลื่อนครับ
อยู่ในระยะพอดี
420 ผ่านไป
420 นะครับ โอ้ ลมแฮง
เป็นของขวาขาวของเราครับ เริ่มผ่านลงมาในจุดนั้น หลุดมาเป็นหนึ่งพื้น
โอ้ นี่ นี่
อ๋อ
สิเบียดต้นแรกนะครับ ต้นยูคา
เบาๆ
แต่ต้นยูคาต้นแรกแล้วนะครับ
องศาครับ สุดท้าย พี่น้องครับ 445
445 นะครับ แอ๊ดเทวดานะครับ นี่คือเวลามาตรฐานนะครับ 445 445 แอ๊ดเทวดานะครับ บั้งไฟนะครับ ต่อไปบั้งไฟล้านเทพ